สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาพามาเบิ่งใบมีดครับ ใบมีดที่ได้องศาดีที่สุดนะครับผมว่า อันนี้เป็นของ กรีนซิสเต็มนะครับ น้ำมันลบแล้วล่ะ กรีนซิสเต็มเมตร80นะครับ ไอ้ตามหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยจับมานี่ ไม่ว่าจะเป็นที่เฟิร์ส หรือว่า CMC หรือว่า อีก ไอ้ หลายๆรุ่นครับ อันนั้นมันสิ เจยอยู่นะครับเจยคุ้มอยู่แต่ว่า ข้างบนมันกดเกินนะครับมันสิโน้มลงสิ มันเลยเฮ็ดให้ระบายดินยากนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันสิ เจยล่างนะครับแต่ว่าข้างบนนี่ บ่กวบเกินไปนะครับ มันสิ slope ขึ้นไปพอดีนะครับ ถ้าโค้งลึกก็สิม้วนยากครับ สังเกตว่าใบมีดบ่มีขี้ดินติดเลยนะครับ ม้วนตลอดเวลาครับ ครับผมก็สิ ให้เบิ่งชมการทำงานครับ ตามที่ผมเคยใบกับว่าอันนี้แหละครับดีที่สุด องศามันได้ครับ นี่ครับให้เบิ้งครับองศาใบมีด แม่นอุ้มดินหลายมันก็ยังม้วนคือเก่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันบ่โค้งคักนะครับ